ครับสวัสดีนะครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกหนังออนไลน์นะครับพบกับผมเช่นเคยดิวภควัฒน์นะครับก่อนจะไปรับฟังคลิปวิดีโออย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้นะครับก็มีข่าวนะครับว่าแอนโทนีนะครับไม่ขอลงเล่นให้อาแจกเพราะต้องการย้ายซบแมนยูนะครับแล้วก็อีกข่าวหนึ่งนะครับเทนฮากนะครับได้ออกมาเผยแล้วนะครับว่าโรนัลโดอยู่ในแผนการทำทีมหรือไม่นะครับมาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับโดยมิลเลอร์รายงานว่าแอนโทนีแข้งวัย 22 ปีปีกตัวเก่งของอาแจกนะครับมีข่าวกับแมนยูไนเต็ดอย่างหนักเจ้าตัวแสดงเจตจำนงว่าต้องการย้ายทีมโดยการไม่ลงเล่นให้กับอาแจกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแอนโทนีไม่เข้าซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเพื่อเป็นการบีบให้อาแจกขายเขาออกไปซึ่งปีศาจแดงได้ทำการยื่นข้อเสนอมาที่ 90 ล้านยูโรแต่ถูกอาแจกปัดตกไปซึ่งเป็นที่คาดการณ์ว่าอาแจกต้องการค่าตัวที่ 100 ล้านยูโรนะครับท่านผู้ชมแอนโทนีนะครับยืนยันว่าเขาต้องการย้ายไปร่วมทัพปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้และขออาแจกขึ้นบัญชีขายไปเป็นที่เรียบร้อยเนื่องจากต้องการหาความท้าทายใหม่ๆรวมถึงเป็นการได้ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกล่าสุดแอนโทนีนะครับได้ส่งเอเย่นนะครับเข้าคุยกับผู้บริหารของสโมสรอาแจกเพื่อเจรจาขอย้ายทีมโดยสัญญาของเขานะครับยังเหลืออยู่ถึงปี 2025 เป็นที่เชื่อกันว่าแอนโทนีได้ตกลงเงื่อนไขเป็นส่วนตัวกับแมนยูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนโรนัลโดนะครับโดยนะครับวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูนะครับตอบคำถามสื่อเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดของคริสเตียโนโรนัลโดที่ตกเป็นตัวสำรองในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2 นัดล่าสุดซึ่งเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูล2-1 และบุกไปเฉือนเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน1-0 ในนัดที่ผ่านมานะครับทำให้ปีศาจแดงนะครับเก็บเพิ่ม 6 คะแนนนะครับขึ้นมาอยู่อันดับ 7 ตามหลังอาร์เซนอลจ่าฝูงที่ชนะรวดอยู่ 6 แต้มนะครับอย่างไรก็ดีนะครับกองหน้าวัย 37 ปีนะครับตกเป็นตัวสำรองของแมนยูมาแล้ว 3 นัดในเกมพรีเมียร์ลีก 4 เกมแรกนับตั้งแต่แพ้ให้กับไบรตันคาบ้าน1-2 ในนัดเปิดฤดูกาลโดยเป็น 11 ตัวจริงแค่ครั้งเดียวในเกมที่บุกไปพ่ายเบรนท์ฟอร์ดขาดลอย0-4 จึงทำให้ถูกตั้งข้อสังเกตว่าโรนัลโดยังมีความสำคัญกับปีศาจแดงอยู่หรือไม่ในขณะที่เจ้าตัวยังมีความผูกพันข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องโดยล่าสุดนะครับรายงานจากจอร์จเมนเดสนะครับเอเย่นของเจ้าตัวนะครับติดต่อกับนาโปลีทีมดังกันโชเซเรียอาอิตาลีเป็นที่เรียบร้อยได้ในเอริกเทนฮากนะครับได้ตอบประเด็นของโรนัลโดนะครับที่อาจย้ายทีมก่อนปิดตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ในวันที่ 1 กันยายนว่าผมไม่สามารถพูดได้ว่าโรนัลโดจะย้ายออกจากยูไนเต็ดเราวางแผนไว้โดยที่มีเขาอยู่และเราก็ยึดมั่นในแผนนั้นเราอยากให้เขาอยู่กับทีมต่อไปผมหวังว่าเขาจะเป็นเช่นนั้นโดยพรีเมียร์ลีกนะครับนัดที่5ครับแมนยูจะออกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้อันดับที่ 19 ที่เพิ่งมี 1 คะแนนในคืนวันพฤหัสบดี 1 กันยายนนี้แข่งกันที่เวลาตี 2ตามเวลาประเทศไทย ก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปวิดีโออย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยสวัสดีครับ